ทำดีดีBe Good สนับสนุนโดย รายการทำดีดี Be Good วันนี้ พาไปพบกับกิจกรรมดีๆ ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยพลตำรวจตรีอรรถกฤษ ธารีฉัตรผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ร่วมเปิดการแข่งขัน Thailand Windsurf Championship และพัทยา International Windsurf Cup สองพันสิบสาม ซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้มอบเงินสนับสนุนจำนวน ห้า ล้านบาท เพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการจัดกิจกรรมต่อไปอีกด้วยครับ
สำนักงานสลากเนี่ยเราเป็นภารกิจหนึ่งครับที่ต้องร่วมสร้างครับสร้างเยาวชนคนทีมชาตินะครับอย่างที่ท่านเห็นวันนี้ก็คือว่าเด็กเริ่มเป็นเยาวชนคนหน้าใหม่แล้วนะครับที่เข้ามาแทนแชมป์ที่มีเหรียญทองได้เหรียญทองไปแล้วเนี่ยก็มีการสร้างทดแทนครับผมยืนยันว่ากีฬาสร้างคนนะครับและคนไปสร้างชาติเพราะฉะนั้นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นเนี่ยเราได้นำเงินอธิษฐานของพี่น้องประชาชนนะครับในการที่ซื้อสลากนั่นแหละเข้ามาช่วยเหลือดูแลสังคมนี่คือส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญครับที่เราจะต้องคืนให้แก่สังคมและพี่น้องประชาชนครับ
การสนับสนุนกีฬาถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลให้การสนับสนุนมาโดยตลอดครับทั้งการแข่งขันระดับนานาชาติและท้องถิ่น
ในนามของสมาคมวินด์เซิร์ฟประเทศไทยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนทั้งในเรื่องของการแข่งขันในครั้งนี้รวมถึงในเรื่องการเก็บตัวนักกีฬาและก็ภาพรวมของการบริหารจัดการในส่วนของกีฬาวินด์เซิร์ฟนะครับของทางสมาคมเป็นอย่างดีต้องขอขอบคุณทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เป็นผู้สนับสนุนอย่างจริงจังและเข้มแข็งให้กับสมาคมวินด์เซิร์ฟประเทศไทยและก็สังคมไทยของเราต่อไปครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโฮปส์ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทยครับ ช่วงต่อไปพบกับสารพันดีๆของการแก้ปัญหาที่ทำให้เราแก่เกินวัยอีกสักครู่เดียวนะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ให้หมดพวกเราจะรวยแล้วได้เลขล็อกจากสลากสามตัวตรงๆน้องเลย เลขล็อกมันไม่มีหรอกมันมีแต่เลขล็อก
อย่าเชื่อจดหมายหลอกลวงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่อยากให้คนไทยถูกหลอก
อะไรเอ่ยถึงรวยก็เปลี่ยนไม่ได้
ก็เมียแกไง
คาราบาวแปลว่าอะไรแปลว่าควาย
เราได้เล็บมาร่วมวงมีอนาคตแน่นอน
เห็นอนาคตจากชุดละ
ก่อนอื่นต้องออกไปหาคนเสริมให้เขา
กับเส้นทางที่ยังต้องก้าวเดิน
ห้ามแต่ห้ามเรียน
จุดกำเนิดตำนานที่ยังมีชีวิตยังบ่าวทุกหัวใจยังกึกก้องร้องเพลงบ่าว สามสิบ พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
ช่วงสารพันดีๆ คุณผู้ชมหลายท่านอาจเคยสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าทำไมตัวเองจึงดูมีอายุมากกว่าความเป็นจริงเมื่อเทียบกับคนรอบข้างซึ่งแท้จริงแล้วสาเหตุนั้นมาจากเรื่องใกล้ตัวในชีวิตประจำวันของเรานี่เองครับ วันนี้ช่วงสารพันดีๆมีวิธีแก้ปัญหาแก่ก่อนวัยง่ายๆมาฝากคุณผู้ชมครับ เริ่มที่ลดการทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวเช่นเนย ซึ่งมีคอเลสเตอรอลสูงรวมถึงอาหารที่หวานมากๆซึ่งมีน้ำตาลสูงจะเป็นสาเหตุสำคัญในการเร่งให้คุณดูแก่กว่าวัยนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งคือการตากแดดมากเกินไปจะทำลายความชุ่มชื้นของผิว คุณผู้ชมจึงควรหาอุปกรณ์ป้องกันแดดติดตัวไปด้วยเช่นร่มหรือครีมกันแดดครับ การนอนให้เพียงพอจะช่วยพักฟื้นระบบการทำงานของร่างกายและยังเป็นการพักผ่อนผิวไปในตัวอีกด้วยนะครับ สุดท้ายคุณผู้ชมควรลดความเครียดด้วยการออกไปพักผ่อนหรือเล่นกีฬาเพื่อให้ร่างกายและสมองของเราสดชื่นทำให้เราดูอ่อนกว่าวัยอย่างถาวรเลยล่ะครับ ยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายติดตามชมกันได้ในรายการทำดีดี Be Good ตอนต่อไปนะครับ ทำดีดี Be Good